สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไอจินคนเดิมเพิ่มเติมคือ ท่าเปิดตัวของ Black God นั่นเองนะผมเออซึ่งคลิปที่แล้วพี่สุ่มชุดไปคลิปนี้มาสุ่มท่าเปิดตัวนั่นเองนะผมซึ่งท่าเปิดตัวจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็ ช่วยพี่จินกัน กดไลค์กด sub กดติดตามกดหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยและกันนะผมเอ้ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกันนะผมไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป นี่นะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่าท่าเปิดตัวพร้อมไอบอลนั่นเองก็กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สี่เมษายนไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนกันเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของนั่นเองนะผมมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมคลิกเข้าไปเลยนะผม เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นตู้แบบตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะผมเอ้ยการันตีของนั่นเองอ่ะกิจกรรมนี้ก็สามารถเลือกสองสิ่งที่น้องไม่ต้องการออกแล้วก็แล้วก็ติ๊กออกไปได้เลยนั่นเองนะผมเอ้ยมาเดี๋ยวพี่จะ สรุปราคาให้ก่อนนะผมว่าน้องๆถ้าคนไหนแบบว่าเกลือจริงๆจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะผมครั้งแรกก็จะเป็นเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสี่เก้า สี่เก้าเก้า และหกเก้าเก้านั่นเองนะผมโอ้โหแพงอยู่นะเออทำไปเล่นไปตู้นี้ แต่ว่าพี่ไปเห็นมาแบบหลายๆหลายๆคนนะแบบว่าเขาสุ่มกันคือแบบว่าออกง่ายมากเลยมามาดูกันว่าพี่จะออกง่ายเหมือนชาวบ้านเขาไหม เอาหนุ่มมาก็กิจกรรมนี้พี่ก็ขออนุญาตเลือกสองสิ่งนี้นะผม skin ปืนกับกองไฟแล้วกันนะผมมา ไอ้ก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมช่วยพี่จินกันกดไลค์ด้วยกันนะผมเอ้ยช่วยกันกดไลค์นะยัง ถ้ากดแล้วก็ ไปเลยนะผมมาครั้งแรกเก้าเพชร โอ้โหนึกว่าออกไอวอลเมื่อกี้ โอ้โห มาดิมาสิบเก้านะผมจัดไปผม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านกันวะ <laughs> สี่เก้าผม จัดไปครับผม โอ้โห อะไรครับเนี่ย เก้าเก้านะผมรอบนี้ จัดไปครับผม เฮ้ย เอาดี รอบนี้ไม่ออกคือพอนะร้อยเก้าเก้าผมจัดไป อือหือเฮ้ยเอาดี เอาจริงดิ โอ้โห ทำไมมัน ทำไมของพี่มันเกลือจังวะ โอเคผมก็เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรมท่าเปิดตัวนั่นเองน้องคนไหนเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันบ้างหมดกันกี่เพชรหมดกันไม่เท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงพี่หน่อยละกันเนาะสำหรับพี่ก็ เกลือนะ เกลือจัดโอ้โห ทำไมพี่มันเกลือขนาดนี้อืของคนอื่นนี้คือแบบว่าออกแบบง่ายๆมากเลยสองครั้งก็ออกนะของพี่คือแบบว่าเกลือจัดโอ้โห ก็อย่าลืมเข้าไปจัดกันได้นะเผื่อบางคนแบบว่าออกดวงดีไงเออก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงพี่หน่อยละกันเออ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซขึ้นไปสวัสดีครับ